สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาอาหารคลีนแบบง่ายๆ สไตล์รักสุขภาพอีกแล้วนะคะทำง่ายจริงๆนะคะ ก็คือไข่พะโล้คลีนค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องรักสุขภาพก่อนค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะ เราจะต้องต้มไข่ก่อนนะ แต่ว่าต้องแช่ไข่เป็นอุณหภูมิปกติก่อนนะคะ ซึ่งการแช่ที่ได้อุณหภูมิปกติเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ก็จะอย่างแรกเลยคือไข่จะไม่แตกนะคะ เวลาต้มนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะต้มอยู่ที่หกฟองนะคะ ก็คือทำยาวกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มไข่กันค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราต้มไข่กันนะคะแปดนาทีแล้วก็ไปเตรียมในส่วนอื่นกันต่อค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนนะ เราจะใช้อกไก่นะคะในการตุ๋นนะคะ เพื่อที่จะทำนะคะ ไข่พะโล้คลีนกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ผงพะโล้ของโลโบเลยนะจ๊ะ ซึ่งเราจะใช้ได้นะ เราก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ การทำพะโล้ที่ง่ายมาก หมักทิ้งไว้จ้ะ และใช้นะคะในส่วนของซีอิ๊วขาว low sodium หรือน้ำมันหอย low sodium นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะใช้ซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะหมักไว้นะคะ ก่อนที่จะไปทำประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ให้มันเข้าเนื้อไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกันนะคะเรามาดูส่วนผสมที่จะใช้กันนะ อันนี้เราหมักไว้แล้วนะคะ จากต้นคลิป เราจะใช้เห็ดหอมนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้อาหารเห็ดหอมเนี่ยเป็นผงปรุงรสชั้นเลิศนะคะ ที่มีอยู่ตามธรรมชาติเลยนะคะ และเพิ่มความหวานด้วยหัวไชเท้าค่ะ สุดท้ายไข่ค่ะ เราสามารถทำไว้ได้สองไว้ไว้ได้ประมาณสองวันนะ หรือหกมื้อ แล้วก็ผง ปรุงรสโรโบ ผงปรุงรสนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอาหารสไตล์คลีนหมดนะ เครื่องปรุงสไตล์คลีนหมด อย่างเช่น น้ำปลาวะน้ำปลานะคะ low sodium ซีอิ๊วขาว low sodium รวมถึงน้ำสารแทนความหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันค่ะ ขั้นแรกเราต้องทำน้ำก่อน เหมือนทำพะโล้ทุกอย่างนะ เราตั้งน้ำนะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของผงพะโล้ไปนะ ที่จริงถ้ามีไม้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ผงพะโล้ไปก่อนเนาะ ให้มันมีกลิ่นหอมสักครู่นะ แล้วเดี๋ยวรอมันเดือดนะคะ แล้วก็จะใส่ในส่วนของไก่ลงไปนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของไก่ลงไปนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ พอเดือดปุ๊บนะคะ เราก็ใส่ในส่วนของอกไก่ลงไปค่ะ อุ้ยไว้ไว้ไว้ อย่าทำตามนะอย่างนั้น นะคะ ใส่อกไก่ไปนะคะ ซึ่งอกไก่เนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะแบบเร็วเร็วนะในการ สุกนะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ และสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งค่ะ หัวไชเท้าค่ะ ใส่ลงไปนะ นะคะ แล้วก็ ไข่ค่ะ ที่เราต้มไว้นะ เอาละค่ะ เราจะใส่ลงไปนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะและก็สารแทนความหวานนิดนึงนะคะรวมถึงนะคะในส่วนของซีอิ๊วดำนะคะ ค่ะทีนี้เราจะใส่ในส่วนของซีอิ๊วดำกันนะคะซึ่งซีอิ๊วดำเราแต่งสีนิดนึงนะ อุ้ย แต่งสีตามชอบนะคะซีอิ๊วดำ นะคะแล้วหรี่ไฟลงต่ำเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะใส่สารแทนความหวานนะคะอันนี้ชิมรส รสใครรสมันนะบอกเลยแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงแค่นั้นเองค่ะก็เป็นอันเสร็จนะเดี๋ยวจะใส่ ปรุงรสแบบของแอดมินให้ก่อนนะคะเพราะว่าอาหารคลีนจะต้องปรุงรสน้อยที่สุดถูกไหมคะเดี๋ยวเราใส่เกลือตัดนิดนึงนะคะ นะคะเดี๋ยวเราตุ๋นไว้อย่างนี้นะคะประมาณยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวมาเสิร์ฟกันค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับไข่พะโล้คลีนนะคะเห็ดหอมนะคะอร่อยนะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมกับอกไก่นะคะแสนอร่อยนะคะลองไปทำกันดูนะคะเป็นเมนูง่ายๆนะคะยี่สิบนาทีเสร็จแล้วนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากแบบกินเร็วก็ได้นะแค่เดือดก็ลงแล้วเพราะว่าอกไก่เนี่ยค่อนข้างที่จะเปื่อยง่ายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงาน raksukkapaap ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ